คลิปนี้ผมจัดมาให้แล้วครับสำหรับใครที่กำลังมองหากระบะสี่ประตูเกียร์ธรรมดาเป็นตัว โฟร์ wheel ครับโฉมหน้าหล่อมีทั้งตัวท็อปกับตัวรองท็อปเดี๋ยววันนี้พามาไล่เรียงกันว่าแต่ละคันนะครับสภาพเป็นไงแล้วก็บอดี้เดิมแค่ไหนราคาเท่าไหร่นะครับใครที่สนใจรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือสองทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับในช่องท็อปรถกระบะมือสองเจอกันอีกแล้วที่บริษัททออโต้เรานะครับอยู่ซอยสุวินทวงศ์ หนึ่งทับหนึ่ง มินบุรีกรุงเทพวันนี้ผมจัดกระบะ โฟร์ wheel มาให้พี่ๆเลือกทั้งสองคันเลยนะครับเป็นตัวสองรุ่นย่อยเป็นตัวรองท็อปกับตัวท็อปนะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ กับ สองจุดแปด นะครับวันนี้จัดมาให้เลือกสองคันบอกได้เลยว่าคุ้มมากเป็นตัวสี่ประตูยกสูง Prerunner ครับและที่สำคัญเป็นตัวเกียร์ธรรมดาใครที่กำลังมองหานะครับเอาไว้ลุยนะครับหรือว่าเอาไว้ใช้งานในชีวิตประจำวันก็ถือว่าใช้งานได้นะบอกได้เลยว่าสภาพคุ้มแน่นอนนะครับแต่ละคันเนี่ยว่าราคาเท่าไหร่ rate เท่า rate ผ่อนเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้พามาไล่เรียงกันนะฮะสำหรับ รถนะครับที่บริษัทเรานะของเรามีรับประกันโครงสร้างให้ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้นะฮะแต่ละคันเนี่ยมีการันตีให้ว่ารถเนี่ยตรวจสภาพรถให้สองร้อยสิบห้าจุดมีใบเซอร์ออกการันตีให้ว่ารถนะครับสภาพสวยทุกคันแน่นอนนะครับรับประกันโครงสร้างแท้โครงสร้างเดิมนะครับของเรามีประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลเมตรครับนะเดี๋ยวพามาไล่เรียงกันนะสำหรับคันแรกกันก่อนเลยนี่นะครับซ้ายมือผมคันแรกครับคันนี้เป็น Revo สองจุดสี่ ตัว G นะครับตัวนี้ขออภัยคันนี้ สองจุดแปด ตัว G นะครับคันนี้เป็นตัวท็อปสุด สองจุดแปด G เครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี และเป็นตัว G ด้วยตัว G เนี่ยคือตัวท็อปสุดแล้วนะครับเลขไมล์คันนี้ หกหมื่น โลเท่านั้น หกหมื่น กว่าโลนะครับปี สองพันสิบเก้า ราคาค่าตัวเนี่ยคันนี้เพียงแค่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ตกผ่อนแค่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ตลอดอายุสัญญาเลยนะครับได้กระบะโฟร์วิลตัวท็อปเอาไว้ลุยเอาไว้ใช้งานสบายๆเลขไมล์เพียง หกหมื่น โลเท่านั้นนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มเหมือนกันนะครับหรือใครนะครับ มาดูราคาที่ถูกลงคันนี้ สองจุดสี่ ตัว E Plus นะครับคันนี้เป็นตัว โฟร์ wheel เหมือนกันครับแต่เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ แล้วรุ่นย่อยเนี่ยเป็นตัว E Plus เป็นตัวรองท็อปครับคันนี้ปี สองพันยี่สิบ ได้ปี ยี่สิบ เลขไมล์อยู่ประมาณ หนึ่งแสน กับอีก สองพัน โลเท่านั้นนะครับกับราคาค่าตัวเนี่ยเพียงแค่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้ฟรีดาวน์ตกผ่อนแค่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เกือบเกือบ หนึ่งหมื่นสองพัน ประมาณนี้ในเรทฟรีดาวน์นะ ค่างวดเนี่ยต่างกันอยู่ประมาณ สองพัน บาท นะครับในเรทฟรีดาวน์ใครที่มีงบดาวน์เนี่ยค่างวดก็จะถูกลงนะเดี๋ยวพามาดูออปชั่นแล้วก็โครงสร้างตัวรถกันว่าแต่ละคันตัวรุ่นย่อยเขาเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้างนะมาที่ด้านหน้ากันก่อนเริ่มที่ด้านหน้าครับสำหรับด้านหน้าเนี่ยโฉมหน้าคือเหมือนกันหมดเลยนะท่านผู้ชมตัว E Plus กับตัว G เนี่ยไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบเหมือนกันนะตัวนี้กระจังด้านหน้าทุกอย่างคือเหมือนกันหมดนะครับและในส่วนของล้อแม็กนะล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ครับ ล้อแม็กอัลลอยสิบเจ็ดนิ้วนะครับ ตัว G ก็จะเป็นเหมือนกันแต่คันนี้เจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนแม็กมาให้คันนี้เป็นยางโอตานิด้วยนะปี สองพัน เดี๋ยวผมเช็คให้ตัวนี้นะยางปี สองพันยี่สิบสาม นี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวสปาให้ใหม่รอบคันเก็บงานให้ด้วยทั้งสองคันนะก่อนส่งมอบนะเรามีทำการเก็บงานปรับสภาพให้นะตัวแม็กตัวนี้เป็นแม็กขนาดยี่สิบนิ้วเลย นะครับแม็กใหญ่แม็กสิบแปดขอไปนี่แม็กสิบแปดยางเป็น สองหกห้าทับหกสิบ แม็กสิบแปดนะถ้าเป็นตัวนี้จะเป็นแม็กสิบเจ็ดนะฮะแม็กเดิมโรงงานเนี่ยจะเป็นสิบเจ็ดนิ้วนะครับคันนี้ยาง Bridgestone ครับได้ปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะคันนี้ยางเก่ากว่าประมาณปีหนึ่งนะครับแต่ก็เดี๋ยวเราดูแลให้สปาให้แล้วก็ถ้ามันยางเริ่มแตกลายงานเนี่ยเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะครับด้านข้างเหมือนกันกระจกข้างเป็นโครเมียมปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ให้ในตัวเหมือนกันมือเปิดนะครับเป็นสีโครเมียมนะครับแต่ในส่วนของตัว G เนี่ยเขาจะมี Smart Entry นะกุญแจเขาเป็น keyless เหมือนกับ keyless แล้วแต่ถ้าเป็นตัว E Plus เนี่ยนะจะยังไม่ใช่แบบ Smart Entry นะครับเป็นกุญแจรีโมทอยู่อ่ะเดี๋ยวพามาไล่ดูตัว E Plus ก่อนนะสำหรับ E Plus นะครับภายในตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะครับเดินด้วยตะเข็บสีขาวแบบนี้นะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เหมือนกันนะครับนะคันนี้เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ผมขออนุญาตปิดประตูสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ก่อนนะครับคันนี้เลขไมล์นะครับอยู่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดพัน โลนะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดพัน โลขออภัยเมื่อต้นคลิปพูดผิด หนึ่งแสนสองพัน โลอันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดพัน โลนะครับหน้าจอหน้าจอเดิมโรงงานนะมีมาให้ตัวนี้สำหรับตัว E Plus เนี่ยเขาก็มีกล้องถอยแล้วนะครับตัวนี้กล้องถอยเส้นกระยะมีให้แล้วนะครับตัวนี้มีตัวปรับขับสองขับสี่มีโหมดลงที่ลาดชันหรือว่าแบบว่าไว้ลุยเนี่ยมีมีให้แล้วเรียบร้อยเป็นเกียร์ manual หก speed มีโหมด Eco โหมด Power ให้นะครับออปชั่นก็ถือว่ามาใช้ได้นะครับตัวนี้กล่อง full box มีให้ภาษีพรบต่อครบนะครับโครงสร้างสวยทั้งสองคันผมรับประกันไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำดูนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะครับสปอตเม็ดอาร์พวกนี้เดิมแท้จากโรงงานเลยนะฮะอาจจะไล่ไปให้ดูแบบไวๆหน่อยนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวพาไปดูคันตัวท็อปด้วยนะครับตัวนี้นะกระจกไฟฟ้าออโต้บานคนขับมี central lock เหมือนกันที่วางพักแขนเป็นผ้าแบบนี้นะครับด้านหลังนะตัวนี้ E Plus เขาจะยังไม่มีแอร์ตอนหลังมานะครับเป็นเบาะผ้าสามหมอนมีที่วางพักแขนที่วางแก้วน้ำให้ตรงกลางแบบนี้นะครับนะโครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมทั้งคู่นะครับตัวนี้นะฮะนี่บอกเลยว่าสวยคุ้มลูกกระบะเดิมๆนะโลโก้สี่คูณสี่ diff lock มีมาให้ครบทั้งคู่นะทั้งสองคันมีมาให้เหมือนกันเป๊ะนะครับด้านหลังก็คือเหมือนกันเลยนะกล้องถอยมีให้เหมือนกันนะครับในส่วนของตัวไฟเบรกดวงที่สามก็มีให้แม็กไลเนอร์ก็สภาพดีด้านนงด้านท้ายสวยกริบทั้งสองคันนะเดี๋ยวพาไล่ดูแต่ละคันกันนะครับนี่ไล่ไปดูตัว E Plus ก่อนนะครับโครงทรงโครงสร้างพวกนี้สวยกริบนะครับคันนี้รับประกันรถสวยรถเดิมแน่นอนนะฮะตัวนี้เดี๋ยวจะมีการเก็บงานสปาให้หนึ่งรอบท่านผู้ชมไม่ได้ก่อนส่งมอบนะครับเราไม่ได้ขายตามสภาพนะครับอ่ะออปชั่นคันนี้ถือว่าพอได้นะครับ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน ผ่อนแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับในเรทฟรีดาวน์นะ ในเรทฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับหรือมาดูคันนี้บ้างตัว G นี่ตัวท็อปเลยครับท่านผู้ชมคันนี้เป็นตัวท็อป สองจุดแปด ตัว G เครื่องยนต์ สองพันแปด เครื่องยนต์ใหญ่อัตราเร่งดีกว่านะครับติดคิ้วกันศาสตร์มาให้แล้วสำหรับตัวนี้นะให้นะฮะไปดูภายในก่อนภายในครับท่านผู้ชมได้มาเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคนขับสภาพเบาะตึงๆแบบนี้นะครับสภาพดีนะครับคันนี้เลขไมล์เพียง หกหมื่นสี่พัน โล นะครับไมล์ หกหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นนะครับตัวนี้สภาพดีมากนะครับใครหาอยู่พวงมาลัยนี่นะครับพวงมาลัยเดิมนะไม่มีช้ำนะครับคันนี้มี cruise control เพิ่มเข้ามานะที่นอกจากตัว สองจุดสี่ E Plus เมื่อกี้ที่มีเพิ่มเข้ามาเป็นแบบ multifunction อีกฝั่งหนึ่งด้วยแล้วก็มี cruise control นะครับนะออปชันก็จะเยอะกว่าหน้าจอตัวนี้นะครับสามารถดู navigator ได้นะครับตัวนี้หน้าจอนี้ก็เป็นหน้าจอเดิมโรงงานครับท่านผู้ชมนี่หน้าจอ Toyota จะมีในส่วนของตัว แอปนะครับแล้วก็เชื่อมบลูทูธได้เหมือนกันตัวนู้นก็เชื่อมบลูทูธได้ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของพวกออปชันเนี่ยจะเยอะมี navi ให้ด้วยนะท่านผู้ชมนะมี navi โหเลือกได้เยอะเลยท่านผู้ชมกล้องมองหลังมีมาเหมือนกันแต่ผมขออนุญาตใส่เกียร์ถอยให้ดู กล้องมองหลังเส้นกะระยะด้านท้ายเนี่ยมีมาให้เหมือนกันนะและที่สำคัญตัวนี้ได้แอร์ออโต้ครับท่านผู้ชม แอร์ปรับออโต้นะครับตัวนี้ปรับเป็นแบบ manual ก็ได้หรือจะสามารถปรับเป็นออโต้ได้นะครับตัวนี้ก็มีปรับขับสองขับสี่เหมือนกันนะครับตัวนี้ power outlet มีให้เหมือนกันเกียร์ manual หก speed และที่สำคัญตัวนี้ จะมีโหมดเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งโหมดนะเป็นโหมด ไอ เอ็ม ที นะครับมันจะเขาเรียกว่าจะเหมือนในส่วนของตัวทำให้เกียร์ นะฮะต่อเนื่องขึ้นนะครับไม่แน่ใจนะตัวนี้นะเกียร์ตัวนี้นะมันจะเหมือนเขาเรียกว่าทำให้การเปลี่ยนเกียร์เนี่ย ไวขึ้นนะฮะตัวนี้ถือว่าคุ้มนะครับตัวนี้ได้ออปชันเนี่ยเยอะมากนะครับกล่อง cool box พวกนี้นะครับมีมาให้เหมือนกันตัวนี้ นะครับออปชันก็คือเหมือนกันนะครับตัวนี้แล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวไปดูด้านหลังนะครับปุ่ม push start มีมาแล้วนะครับเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้จะมีเป็นแค่กุญแจขันนะครับแล้วก็กระจกเนี่ยได้ออโต้สี่บานนะมี central lock นะครับตัวนี้ออโต้สี่บานเมื่อกี้บานคนขับบานเดียวกุญแจเป็น keyless แบบนี้นะกุญแจเนี่ยคล้ายๆ Fortuner เลยนะครับอ่าเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนะครับสำหรับตัว G นี่นะครับแอร์ตอนหลังมีให้นะครับนี่เดี๋ยวผมขออนุญาตแอร์ตอนหลังมีนะให้นะครับสำหรับตัว G เบาะหนังหน้าหลังเลยนะที่วางว่าแขนที่วางแก้วน้ำมีให้ครบเหมือนกันนะครับได้เบาะหนังแท้ทั้งคันมีแอร์ตอนหลังให้นะโครงสร้างเดิมทั้งคู่ครับผมรับประกันนะมาดูรถจริงมาทดลองขับกันได้ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถฝากเซ็นออนไลน์ได้นะของเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์นะครับให้ฟรีถึงหน้าบ้านตรวจเช็คประวัติเครดิตได้นะครับได้ล้อแม็กสวยๆแบบนี้สำหรับคันนี้นะฮะใครหาอยู่ สองจุดแปด จี คันนี้ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน ในเรทฟรีดาวน์อันนี้คือเมื่อกี้จอดนะครับนะจอดก็จะมีพวกใบมงใบไม้เนี่ยมานะครับตัวนี้โครงสร้างเดิมเหมือนกันเช่นเดิมครับโครงสร้างสวยทั้งสองคันครับฝาทงฝาท้ายเดิมๆนะคันนี้โอ้โหบอกเลยว่าคุ้มคันนี้ได้เครื่องยนต์ สองจุดแปด ใครที่แบบว่าลุยเลยเนี่ยได้เครื่องยนต์ใหญ่ๆแล้วเอาจะเอาตัวท็อปเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์นะครับหรือว่าใครเอาเครื่องไม่ใหญ่มากเนี่ย สองจุดสี่ ก็พอแล้วนะครับจัดได้เลยคันนี้นะครับ หก หกเก้า E Plus หกหกเก้า สี่คูณสี่เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูสภาพเครื่องยนต์ด้านหน้ากันทั้งสองคันดีกว่านะครับว่าสภาพเครื่องยนต์แล้วก็บอดี้เครื่องยนต์เนี่ยเป็นไงเดี๋ยวพาพี่ๆรับชมกัน พามารับชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันเดี๋ยวมาเริ่มที่คันนี้กันก่อนสำหรับตัวนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเหมือนกันทั้งคู่นะครับเครื่องยนต์บอดี้เดิมๆนะครับคันนี้นะครับแบตเตอรี่เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะครับปีหกแปดเดือนที่แล้วนะครับแบตเตอรี่เดี๋ยวตัวนี้ใส่ให้นะตัวนี้เดี๋ยวเรามีฝาปิดให้มาดูโครงสร้างกันครับไล่มาโครงสร้างตาปั๊มตัว L เนี่ยพวกนี้อยู่ครบหม้อนงหม้อน้ำเดิมจากโรงงานตาปั๊มตัว R ก็ยังอยู่นะครับแก้มซ้ายแก้มขวาน็อตทุกอย่างไม่มีรอยแกะรอยถอดนะครับหัวน็อตนะครับโครงสร้างเดิมๆเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมจะไม่มีรอยขันเลยนะฝาฝากระโปรงเนี่ยเดิมตาปั๊มโตโยต้าเนี่ยต้องมีครบนะในส่วนของตัวด้านบนฉนวนกันความร้อนนะไม่มีกรอบไม่มีร่อนหรือตกท้องช้างนะเพจเดิมครับคันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบ นะฮะปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับปีใหม่กว่าคันคันเมื่อกี้ปีหนึ่งนะฮะตัวนี้สภาพสวยนี่หัวน็อตเดิมๆเครื่องยนต์นี่ผมสตาร์ทรถให้ดูอยู่นะเครื่องนิ่งมากนะตัวนี้เครื่องไม่สั่นคลอนสภาพดีใครหาอยู่ สองจุดสี่ อี แบบว่าไม่ได้เน้นเป็นเครื่องใหญ่เนี่ยคันนี้จัดได้เลยนะโครงสร้างสวยทั้งสองคันให้ดูด้านบนฝากระโปรงหน่อยนะครับด้านบนฝากระโปรงนี่ท่านผู้ชมจะมีติ๊กเกอร์เหรียญบาทเนี่ยต้องอยู่นะครับตัวนี้ติ๊กเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบเลยเม็ดอาร์คเดิมติ๊กเกอร์คำเตือนเดิมซีลกาวเดิมๆแบบนี้เป็นฝากระโปรงเดิมนะมันยังไม่ได้ทำสีนะอันนี้คือฝากระโปรงเดิมจากโรงงานเลยนะครับสวยกริบเลยไม่เคยถอดทำสีครับแล้วก็มาดูในส่วนของตัว สองจุดแปด กันคันนี้ สองจุดแปด ตัว G ครับเครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี เครื่องยนต์ดีเซลเหมือนกันแต่คันนี้นะครับดูจากในส่วนของตัวพวกเครื่องยนต์เนี่ยเจ้าของเก่าเนี่ยน่าจะไปลุยดินแดงมานะพวกดินแดงเนี่ยมันจะรู้จะดูมันมีดินแดงติดนะเห็นไหมท่านผู้ชมนะพวกดินแดงเนี่ยจะติดแต่คันนี้ได้ไมล์น้อยไมล์หกหมื่นนะเครื่องยนต์เหมือนกันนี่ไม่มีสั่นคลอนครับเครื่องยนต์สภาพดีมากนะคานหน้าเนี่ยพวกนี้ก็เดิมตาปั๊มตัว L อยู่ครบนะตาปั๊มตัว R อยู่ครบนะคันนี้ดูจากเครื่องยนต์แล้วเหมือนเจ้าของเก่าเนี่ยจะไปลุยหนักมาหน่อยนะนะอาจจะมีพวกรอยสนิมตรงนี้นะครับอาจจะมีพวกรอยสนิมพวกนี้นะฮะสภาพก็ถือว่าเอาไปใช้งานได้ยาวๆนะครับรถไม่ได้จมน้ำนะท่านผู้ชมอาจจะเป็นแบบพวกไปลุยไปลุยมาแล้วแบบไม่ได้ล้างนะท่านผู้ชมมันก็จะมีพวกรอยสนิมเวลาโดนน้ำอะไรพวกนี้นะครับนะก็จะมีสนิมนะฮะถ้ารถจมน้ำเนี่ยของเราไม่ได้รับอยู่แล้วนะรถพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแบตเตอรี่ก็เพิ่งเปลี่ยนมาให้เหมือนกันนะตัวนี้เปลี่ยนพร้อมกันเลยแล้วก็ในส่วนของตัวน้ำมันเครื่องเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนให้อยู่แล้วนะครับคันนี้ปี สองพันสิบเก้า ครับทุกอย่างเดิมๆนะโครงสร้างเดิมไล่มายันหัวน็อตฝากระโปรงครับฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงแท้เดิมจากโรงงานเหมือนกันไม่เคยทำสีนะฉนวนกันความร้อนสภาพสวยนะฝั่งนี้เหมือนกันนะไล่ไปให้ดูเลยหัวน็อตไม่มีรอยขันตาปั๊มโตโยต้าเนี่ยมีครบนะด้านบนติ๊กเกอร์เหรียญบาทนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมอยู่ครบเลยติ๊กเกอร์มกก็ยังมีให้มกอยู่ด้านนู้นนะตัวนี้ติ๊กเกอร์เม็ดอาร์คนะครับติ๊กเกอร์คำเตือนเนี่ยอยู่ครบซีลกาวเดิมๆแบบนี้ใครอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะครับเดิมเหมือนกันนะครับไฟหน้าเดิมนะตัวนี้อาจจะชอบไปลุยเจ้าของเก่าเนี่ยชอบไปลุยมาจะมีพวกรอยคราบสนิมเนี่ยนะแล้วเจ้าของเก่าเขาไม่ได้ล้างนะก็เดี๋ยวเราก่อนส่งมอบเดี๋ยวเรามีทำการล้างสปาขัดเคลือบสีให้ก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะครับใครสนใจนะครับคันนี้ค่าตัว เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้ ก้าพัน ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน หรือว่าจะเป็นคันนี้ค่าตัว หกแสนหกหมื่นเก้าพัน ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับใครที่อยากสนใจจัดฟรีดาวน์นะครับของเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีทั่วประเทศไทยดอกเบี้ยพิเศษนี้ให้เริ่มต้น สี่ ปี สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ใครอยากเป็นเจ้าของนะครับรีบตัดสินใจนะสำหรับกระบะ โฟร์ wheel ตอนนี้มีแค่ สอง คันเท่านั้นสำหรับค่าย Toyota Revo รีบตัดสินใจก่อนที่ติดจองนะครับติดต่อหาผมได้เลย ศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ นะครับหรือ add ไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลย ไอ ดี ไลน์ด้านล่างเนี่ยครับทักเข้ามา inbox เข้ามาสอบถามขอรูปรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมได้โทรหาผมได้เลยยกโทรศัพท์โทรหาผมได้เลยนะครับอยากเป็นเจ้าของนะครับรีบตัดสินใจก่อนที่จะติดจองนะครับสำหรับวันนี้พามารีวิวให้พี่ๆรับชมแบบละเอียดกันถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตกระบะสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ